สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 15-19 สิงหาคม 2565 ดังนี้ค่ะ วันที่ 16 สิงหาคม 2565 เวลา 7 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษพร้อมใจแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองสวยงาม ตามโครงการรณรงค์ศรีสะเกษพร้อมใจ นุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และร่วมใส่บาตรประจำเดือนสิงหาคม 2565 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน และเวลา 13 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่รณรงค์ให้สถานประกอบกิจการเข้าร่วมกิจกรรม มาตรฐานโรงแรมและสถานที่จัดประชุมสัมมนาปลอดภัย เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนสถานประกอบกิจการ ให้มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการทำงาน เป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐาน ในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พ.ศ. 2555 จำนวน 3 แห่ง วันที่ 17 สิงหาคม 2565 เวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมประชุมจัดทำแผนยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เทศบาลเมืองศรีสะเกษครั้งที่ 2/2565 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีสะเกษโดยมีนายชัยชนะ พลาพงศ์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน วันที่ 18 สิงหาคม 2565 เวลา 13:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานครั้งที่ 8/2565 เพื่อปรึกษาหารือวางแผนกำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการร่วมกันณห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดศรีสะเกษวันที่ 19 สิงหาคม 2565 เวลา 13:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษดำเนินการประชุมสำนักงานครั้งที่ 11 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการกรมและผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ และตั้งแต่วันที่ 15-19 สิงหาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษดำเนินการให้คำปรึกษา แนะนำ และรับคำร้องจากลูกจ้าง 35 คน รวมสิทธิประโยชน์เป็นเงิน 184,011 บาท ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการวินิจฉัยให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่อไป จัดทำโดยทีมข่าวสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณค่ะ